สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เฮาก็สิมาก้อยกุ้งเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ กุ้งก็กำลังเต้นดองแดงดองแดงดองแดงนี่ สอนขึ้นมาใหม่ๆพู้นนะ ผู้เลือกก็เลือกเนาะ กินกันอยู่แคมหนองสระเลยกิน นั่งอยู่แคมหนองสระ หน้าหน้าหนองสระ สอนขึ้นมาก็เลือก เลือกเลือกก้อยเลย กินแกมเหล้าคักคัก ใหม่ๆสดๆเลยกุ้งก็ได้ ผู้เลือกก็เลือกเนาะ โคเลโคเลโคเลใส่ มีแต่กุ้งงามๆ กุ้งหนองธรรมชาติ บ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังเลย แต่แซ่บขนาด ข้าวคั่วแป้งนัว พริกผงลง คนคนว่าสิกุ้งลอยแจ่วเนาะ มันบ่มีน้ำให้ลอย มันบ่มีน้ำแจ่วให้ลอยเนาะ คนคนคนก็ซีมเบิ่งนำ ตักขึ้นมา สดกรูบ เค็มบักใหญ่เลย <laughs> น้ำปลาแดกหลายโพดพี่น้องเอ้ย ซีมเบิ่งเพิ่นซีมเบิ่งอื้อหือเพิ่นว่า เป็นจั่งใดวะโอ้สุดยอดสุดยอดเพิ่นว่า อื้อ สุดยอดก้อยกุ้งมื้อนี้ ปาดโธ่ มาบัดนี้ก็มาใส่ผักใส่หยังมา ใส่ผักบวก หัวหอมลงไป หัวสิไค แล้วก็ตัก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 เนาะตักแบ่งไป ตักแบ่งออกใส่ถ้วย ทั่วถึงกัน โปงลงฟ้า กินบาดนี้ อื้อหือ <coughs> เอาผักคุย พู้นนะผักขะเม็กคุยคำใหญ่ๆ อืม อยู่ไร่อยู่นากินกันประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ <coughs> แก้มเหล้าแก้มเหล้า ข้าวใหม่ นี่แหละก้อยกุ้งอยู่ไร่อยู่นา กินหลายคนมันจั่งแซ่บ กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ ไผอยากไผอยาก กินญาดกันกินมันก็แซ่บเนาะ ก้อยกุ้งหลายเติบเดะ บ่แม่นน้อย ไป